สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเก็บเมล็ดพันธุ์ พริกปีศาจหรือว่าพริกอัคนีพิโรธนะคะ เนี่ยค่ะ มันมีชื่อภาษาอังกฤษว่าบุโจโลเกียนะคะ มันเป็นพริกที่เผ็ด ขึ้นอันดับ 10 ของโลก อันนี้อยู่ในอันดับที่ 4 นะคะ เมื่อแรกๆก็คือขึ้นอันดับ 1 ของโลก แล้วก็หลังๆก็ตกอันดับมาเหลือเป็นอันดับที่ 4 นะคะ อันนี้พันธุ์เราได้มาจากโครงการหลวงนะคะ เราไปเที่ยวงานสีสันดอยตุงนะคะ เราซื้อต้นกล้ามา 1 ต้น 80 บาท แล้วมีพริก มีลูกพริกอะค่ะ อยู่ ประมาณ 5 ลูก อีกลูกนึงเก็บไปแล้ว วันนี้เราก็จะมาเก็บเมล็ดพันธุ์กันนะคะ ที่จริงต้องสวมถุงมือนะคะ เพราะว่าคราวก่อนเขี่ยเมล็ดพริกแล้วใช้มือเปล่า ปรากฏว่ามือนี้ร้อนไปประมาณสัก 3 วันเลยนะคะ แต่วันนี้เราก็จะระมัดระวังแล้วกันนะคะ อันนี้คือพริกที่แก่ได้ที่แล้วเราจะเก็บ ก็อุปกรณ์ก็มีมีดนะคะ แล้วก็มี ไม้เสียบลูกชิ้น ง่ายๆนะคะ เราก็ผ่า ขออนุญาตใช้มือนะคะ ต้องใส่ถุงมือนะคะ อันนี้เก็บไว้นานนิดนึง แล้วไปเก็บ เมล็ดนี้จะมีเชื้อรานิดนึง แต่ก็ไม่น่าเป็นอะไรมาก เกลี้ยงนะคะ ค่อยๆเขี่ย อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่า ได้รับความชื้น ที่จริงมันแดงแล้วเราก็ควรจะเก็บ แต่ว่า ปล่อยทิ้งไว้ที่ลำต้นเขา นานเกินไป แต่ไม่น่าเป็นไรเราไม่ได้ เราใช้เอง เราเก็บไว้ทำพันธุ์เอง ถ้าใช้มือเปล่านี่แบบแสบเข้าไปถึงข้างในเล็บอะค่ะ โอ้สี่เมล็ดนี้ก็ได้เมล็ดข้างในเยอะแยะมากเลย ถือว่าคุ้มค่ะ ซื้อต้นกล้ามา1กล้า ซื้อเลือกที่ต้นที่เขาติดผลนะคะ ติดผลแล้ว เพราะตั้งใจว่าจะมาเก็บพันธุ์พริกไว้ ใช้ต่อ นี่ค่ะ พริกปีศาจหรือพริกอัคนีพิโรธนะคะสี่เม็ด โอ้ได้เมล็ดพันธุ์ก็เยอะเลยนะคะ สามารถขยายพันธุ์ต่อได้ เดี๋ยวเราไปผึ่งในร่มนะคะ แล้วค่อยเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ เอาเศษเปลือกพริกออกก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวคลิปอื่นๆนะคะ ก็จะทำเกี่ยวกับการเทคนิคการเก็บเมล็ดพันธุ์ของ พืชแต่ละชนิดนะคะ มาให้ดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ